ลองกบยางS1ของน้านัทโคราชาครับว่าจะโดนไหม S1
ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยว ไม่มีมองจิต โดน
เดี๋ยวแล้วครับไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่
น้องเฟิร์สโดนแล้วครับ
ใหญ่ด้วยไซส์โลโอ้
ใหญ่ทีเดียว
ไซส์โลเลย
เฟิร์สฝากผลงานของน้องเฟิร์สด้วยครับ
กบยางS1เต็มปาก อร่อยเฉย
เอาเนี่ยดูกล้องเลยดูหน้ากล้อง
อร่อยเสย
อย่างS1 เดี๋ยวนานัทนะครับนานัทโคราชา
จากค่ายโคราชาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับกบยางS1สุดยอดมากครับ